อุงเป็นคนที่คิดว่าวิธีการป้องกันที่ดีที่สุดก็คือการหนีนั่นเอง เหมือนกับตอนประถมที่เขาจะต้องไปนำเสนอหน้าชั้นเรียน เขาก็เลือกที่จะหนีขึ้นไปบนต้นไม้แทน ส่วนตอนม.ปลายที่เขาทำเบ็ดคันโปรดของพ่อพังเละ เขาก็เลือกที่จะวิ่งหนีแทนการเผชิญหน้า รวมถึงตอนมหาลัยที่เขาทะเลาะกับยอนซูเองก็ด้วย เขาก็เลือกที่จะวิ่งหนีสุดชีวิตเหมือนกัน เขาก็เลยไม่เคยอายที่จะต้องหนีเลยสักครั้งเดียว ขณะเดียวกันจีอุงก็กำลังหัวร้อนอย่างหนัก เพราะว่ารุ่นพี่ดันส่งป้านักเขียนจอมดื้อที่มักจะมีเรื่องกับเขาตลอดเวลามาช่วยเขียนในโปรเจกต์นี้ แต่ดีที่แชรันช่วยห้ามศึกไว้ได้ทัน ส่วนอุงผู้เชี่ยวชาญในการหลบหนี เขาก็กำลังแอบหนีออกจากบ้าน ทันทีที่ได้ยินว่าวันนี้ยอนซูจะมาที่บ้าน ส่วนยอนซูกลับมองว่าการหนีเป็นเรื่องของคนขี้ขลาดที่เธอไม่เคยคิดจะทำเลยสักครั้งในชีวิต แต่กลายเป็นว่าตอนนี้ทั้งยอนซูและอุงต่างคนต่างหนีการถ่ายทำสารคดีกันไปทั้งคู่ อุงหนีมานั่งถอนหายใจคนเดียวที่สวนสาธารณะแถวบ้าน เขาเอาแต่คิดไม่ตกว่าเมื่อคืนอะไรเข้าสิงเขาให้ไปยืนร้องไห้อยู่ต่อหน้ายอนซูได้ เช่นเดียวกับยอนซูที่แอบหนีมานั่งใช้ความคิดที่สวนสาธารณะเหมือนกัน เพราะว่าเธอเองก็ไม่มีที่ไหนให้ไปได้แล้ว ส่วนทางทีมถ่ายทำก็ดูจะชอบใจที่ตัวเอกของสารคดีทั้งสองคนหนีหายไปพร้อมกัน เพราะว่าดูเหมือนว่าโปรเจกต์นี้จะมีเรื่องให้สร้างคอนเทนต์ได้ไม่เว้นแต่ละวัน ขณะเดียวกันทั้งอึนโฮและซนอีต่างลงความเห็นว่าพวกเขาไม่จำเป็นต้องออกไปตามหาทั้งสองคนนั้น เพราะว่ายังไงทั้งสองคนนั้นก็คงจะไม่มีที่ไป และหนีไปจบอยู่ที่เดียวกันแน่นอน พวกเขาก็เลยชวนกันปาร์ตี้ซะเลย ส่วนอุงและยอนซูก็ต้องช็อกหนักที่ดันมาบังเอิญเจอกันที่ห้องสมุดซะได้ พอมาบังเอิญเจอกันในสถานการณ์แบบนี้ ก็ทำเอาทั้งสองคนทำตัวไม่ถูกกันเลยทีเดียว ซึ่งปกติอุงมักจะเลือกหนีในสถานการณ์แบบนี้ตลอด แต่ครั้งนี้เขาเลือกที่จะเผชิญหน้า โดยการชวนยอนซูไปทานข้าวด้วยกันซะเลย ขณะเดียวกัน พวกนักเลงคีย์บอร์ดที่มักจะชอบด่า NJ จนติดเป็นนิสัย ก็ยังคงไม่สำนึก จับกลุ่มเมาส์มอยเรื่อง NJ กันต่อไป แม้ว่าเธอจะแสดงความใจดี โดยการไม่ฟ้องร้อง แต่ให้พวกเขามาทำงานอาสาสมัครแทนแล้วก็ตาม อุงพายอนซูมากินข้าวที่ร้านของพ่อแม่ พอได้เห็นว่ายอนซูมากินข้าวที่ร้าน พ่อแม่ของอุงก็ดีใจกันยกใหญ่ จนคอยจับตาดูแบบใกล้ชิด จนสองคนนั้นทำตัวไม่ถูก แล้วจู่ๆอุงก็ถามขึ้นมาว่า เมื่อวานที่ถามไปว่าเธอเป็นยังไงบ้างที่ผ่านมา เธอยังไม่ได้ตอบคำถามเลยนี่ ยอนซูเลยตอบไปว่า พอเรียนจบก็มาทำงาน ไม่ได้มีอะไรมากมาย ฉันก็สบายดีนะ พอได้ยินแบบนั้น อุงก็ถึงกับน้ำตาคลอไปเลย จนเขาต้องรีบเดินหนีออกมาจากร้านก่อน แล้วในตอนที่ทั้งคู่กำลังเดินกลับบ้าน จู่ๆอุงก็พูดขึ้นมาว่า ความรู้สึกนี้แหละ ที่ฉันรู้สึกตลอดตอนที่เป็นแฟนกับเธอ การถูกปล่อยให้ยืนเป็นคนโง่ ได้แต่เฝ้ามองเธอเดินห่างออกไปคนเดียวทีละก้าว ยอนซูถึงกับงงไปเลยว่าอุงพูดอะไร เขาเลยพูดต่อไปว่า ถ้าเธอบอกว่าไม่เป็นไรไม่มีปัญหาอะไร ฉันก็ต้องคิดว่าฉันคงห่วงมากเกินไปเองสินะ หรือถ้าเธอขอเลิก ฉันก็ต้องเลิกแม้จะไม่รู้เหตุผลเลยก็ตาม แม้แต่ตอนที่เธอกลับมาอีกครั้งโดยที่ไม่บอกเหตุผล ฉันก็ได้แต่พูดว่า อ๋อ มันก็คงเป็นแบบนี้แหละ ทำเอาฉันเบื่อชะมัดเลย แล้วอุงก็เดินจากไปทิ้งให้ยอนซูยืนอึ้งหลังจากที่อุงพูดความรู้สึกของเขาออกมาแล้ว ส่วน NJ เธอก็ทนไม่ไหวกับพฤติกรรมที่ไม่สำนึกของพวกนักเลงคีย์บอร์ด จนเธอบอกว่าจะไม่มาทำงานอาสาแบบนี้อีกแล้ว และจะไม่ถอนฟ้องร้องใครทั้งนั้นทำเอาพวกนักเลงคีย์บอร์ดหัวร้อนขึ้นมา แต่ NJ ก็ยังยืนกรานว่าเธอให้โอกาสพวกเขามามากพอแล้ว และจะฟ้องร้องทุกคนแน่นอน หลังจากนั้น NJ ก็แอบหนีมาหา safe zone ของตัวเอง นั่นก็คืออุงนั่นเอง ซึ่งเขาก็ทำให้เธอหัวเราะออกมาได้อย่างสบายใจอีกเช่นเคย และพวกเขาก็มานั่งคุยเล่นกันที่สนามเด็กเล่น ขณะเดียวกันยอนซูที่รู้สึกผิดกับอุง เธอก็เลยออกมาตามหาเขา และดันมาเห็นทั้งสองคนเข้าพอดี แถมยังมีจีอุงเข้ามาขัดจังหวะอีกด้วย ส่วนอุงก็ยังคงซื่อบื้อไม่เลิก แม้ว่า NJ จะพยายามอ่อยเขาแทบตาย แต่เขาก็ดันคิดว่าเธออยากจะมาขอภาพเขาฟรีๆ จน NJ พูดไปแบบตรงๆว่าเธอชอบเขาทำเอาอุงตกใจจนไอติมหลุดจากมือ ส่วนยอนซูก็ขำออกมาได้หน่อยนึง ตอนที่จีอุงเล่นมุก แบบมั่นหน้าว่าตัวเองน่ะ bad boy ขั้นเทพคนหนึ่งเลยล่ะ แล้วจู่ๆยอนซูก็ต้องจบวันไปแบบเลวร้ายสุดๆ เพราะว่าต้องมารับมือกับซนอีที่เมาแอจนไม่รู้เรื่อง แต่ดีที่ได้จีอุงช่วยแบกศพของซนอีมาส่งถึงบ้านของยอนซู เลยทำให้จีอุงได้เจอกับย่าของยอนซูอีกครั้งหลังจากที่ไม่ได้เจอกันมานาน และดูเหมือนว่าย่าจะเอ็นดูจีอุงเอามากๆด้วย เช้าวันต่อมาจีอุงเริ่มปฏิบัติการลักพาตัวยอนซู ส่วนอึนโฮกับแชรันก็ลักพาตัวอุงออกมาเช่นกัน พวกเขาลักพาตัวเอาตัวเอกของสารคดีมาที่บ้านพักต่างอากาศ เพื่อที่จะจับมาถ่ายทำสารคดีนอกสถานที่เป็นเวลา 3 วัน 2 คืน จีอุงสัมภาษณ์กับอุงว่ามีทริปไหนที่เขาจำไม่ลืมไหม อุงก็เลยนึกถึงทริปที่ไม่อยากจำแต่ยังจำได้ขึ้นใจอยู่ ก็คือทริปที่ยอนซูลากอุงไปเที่ยวก่อนที่เขาจะไปเรียนซัมเมอร์ 6 เดือนที่เมืองนอก ถึงแม้ว่าอุงจะหน้าบูดตั้งแต่ยังไม่เริ่มออกเดินทาง เพราะว่าเขาคิดไปเองว่ามันเป็นทริปอำลาก่อนจะเลิกกัน แม้ว่ายอนซูจะพาเขามากินของดีๆ เขาก็ยังทำหน้าบูดอยู่ หรือพามาถ่ายรูปในที่สวยๆ อุงก็ยังทำหน้าบึ้งอยู่ดี แต่ถึงแม้ว่าอุงจะหน้าบูดทั้งทริป แต่ยอนซูก็ยังพยายามลากเขาไปเที่ยวที่นั่นที่นี่แบบไม่พัก เพื่อให้กลับมาทันรถรอบสุดท้าย พอมานั่งรอรถยอนซูก็เลยบอกว่า คราวหน้าเราไปเที่ยวแบบนอนค้างกันดีกว่า คราวนี้ฉันขอลางานพาร์ทไทม์มาได้แค่ครึ่งวันเอง ทำเอาอุงอึ้งไปเลย เพราะว่าเขาเอาแต่คิดว่ามันต้องเป็นทริปอำลาแน่ๆ พอรู้ว่าไม่ใช่แบบที่คิด อุงก็เลยทำหน้างอนจนยอนซูต้องตามงอเขา ด้วยการบอกว่าเราจะไม่มีทางเลิกกันหรอกนะ เพราะว่าทุกครั้งที่เลิกกัน นายก็แค่มาหาฉันก็พอ แล้วฉันจะเป็นคนรั้งนายเอาไว้เอง แถมยอนซูยังบอกอีกว่า ดูเหมือนว่าฉันจะหลงรักนายเลยล่ะ อุงก็เลยไม่รอช้า รีบดึงตัวยอนซูเข้ามาจุ๊บไปหนึ่งที แต่พอตัดภาพกลับมาที่ปัจจุบัน การจับเอาทั้งคู่มาอยู่ด้วยกัน ดูเหมือนจะยิ่งทำให้สถานการณ์แย่ลงไปกว่าเดิม แถมยอนซูยังได้เห็นข่าวที่ลงเกี่ยวกับความสัมพันธ์พิเศษของอุงกับ NJ อีก จนยิ่งทำให้สถานการณ์เริ่มตึงเครียด จนทีมถ่ายทำต้องแก้เกมโดยการให้พวกเขาบอกสิ่งที่อยากจะทำแล้วทางทีมจะตามถ่ายเอง แต่กลายเป็นว่าจีอุงจะเป็นคนตามถ่ายยอนซู แล้วให้แชรันตามถ่ายอุงแทนทำเอาอุงหวั่นใจที่สองคนนั้นไปด้วยกัน2 ต่อ 2 แต่ดูเหมือนว่าจะไม่มีความโรแมนติกอะไรแบบนั้นเกิดขึ้น เพราะว่ายอนซูเอาแต่แกล้งจีอุงด้วยการให้เขาวิ่งตามถ่ายเธอตอนที่เธอปั่นจักรยานอยู่ จนเขาต้องเอากล้องมาติดรถจักรยานเพื่อถ่ายทำแทน ส่วนอุงก็ไม่ได้ทำอะไรมากไปกว่าการนั่งวาดรูปเฉยๆ แต่ก็ยังดีที่แชรันก็พอจะชวนเขาคุยได้บ้าง หลังจากที่ปั่นจักรยานกันมาจนเหนื่อย ยอนซูก็ขอมานอนพักที่ใต้ต้นไม้กลางหมู่บ้านซะหน่อยทำให้มีป้าๆผ่านเข้ามา แนะนำที่เที่ยวให้กับจีอุง ว่าที่เนินเขาหลังหมู่บ้านน่ะ มันสวยมากเลยนะ ตอนดวงอาทิตย์ตก พ่อหนุ่มน่าจะลองพาแฟนไปเที่ยวดู จีอุงก็ไม่ได้ปฏิเสธอะไรไป และตอบแค่ว่าครับได้ครับทำเอายอนซูอดตื่นมาแซวไม่ได้ ว่าเธอไปเป็นแฟนเขาตอนไหนกันล่ะทำเอาจีอุงรีบแก้ตัวแทบไม่ทัน ว่าเขาก็แค่ขี้เกียจอธิบายก็เท่านั้นเอง ขณะเดียวกันที่ร้านของพ่อแม่อุง ก็มีแขกพิเศษอย่างเอ็นเจมากินข้าวที่ร้าน ส่วนที่บ้านพักต่างอากาศ ทุกคนก็กำลังยุ่งเอามากๆกับการเตรียมปาร์ตี้มื้อค่ำแต่ยังไม่ทันจะกินจนอิ่ม อุงกับยอนซูก็เริ่มเปิดศึกลับฝีปากกันซะแล้ว เพราะว่าอุงดันได้ยินมาว่ายอนซูไปนอนกลางวันมาทั้งที่เธอเคยบอกว่าการนอนกลางวันน่ะเป็นเรื่องที่น่าสมเพช ก็ฉันมาเที่ยวนี่นาไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย แต่ว่าอุงก็ยังไม่จบ แซะยอนซูไปอีกว่า ปกติเธอชอบเที่ยวแบบ plan แน่นๆไม่ใช่หรอ ยอนซูก็เลยรีบสวนกลับไปว่า อันนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับว่าฉันไปกับใครมากกว่า แต่ก่อนที่จะเกิดสงครามขึ้น ก็ดันมีวิดีโอคอลจากพ่อแม่อุงโทรเข้ามาซะก่อน แล้วพ่อแม่ก็ถามถึงจีอุงลูกชายสุดที่รัก แถมยังถามถึงยอนซูด้วยทำเอายอนซูรีบโผล่หน้าเข้ามาทักทายแทบไม่ทัน แต่ก็ดันต้องหน้าหงายกลับไป เพราะว่าอุงแย่งมือถือไป ตอนที่เอ็นเจทักทายเขาผ่านทางโทรศัพท์ แถมอุงยังขอตัวเข้าไปคุยต่อในบ้านอีกด้วยทำเอายอนซูหน้าหงอยไปเลยทำให้คืนนั้นจีอุงอดไม่ได้ที่จะเข้าไปยุ่งเรื่องของอุงกับยอนซู โดยการบอกว่า ยิ่งฉันถ่ายทำไปก็ยิ่งสับสนกับสายตาของนายที่มองยอนซู เพราะว่ามันไม่เหมือนกับคนที่อึดอัดต่อกันเพราะเรื่องในอดีต แต่อุงก็ดันตัดบทเขาซะก่อนทำให้จีอุงหนีไปทั้งที่ยังพูดไม่จบ แต่มันก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้อุงเอาแต่คิดเรื่องนั้นอยู่ทั้งคืน เหมือนกันกับยอนซูที่เธอเองก็ยังคิดไม่ตกกับเรื่องที่อุงบอกว่าเบื่อที่จะต้องมาทะเลาะกับเธอแล้ว แถมยังมีเรื่องอุงกับเอ็นเจให้คิดอีกทำเอาทั้งคู่ต่างก็นอนไม่หลับจนตื่นสายทำให้คนในบ้านหนีหายไปกันหมดแล้ว ตอนที่ยอนซูตื่นขึ้นมา เธอก็เลยเดินตามหาคนอื่นไปทั่วบ้าน จนมาหยุดอยู่ที่ห้องของอุง แต่พอเคาะไปแล้วก็ไม่ได้ยินเสียงตอบ เธอก็เลยเดินเข้ามาดูในห้องด้วยความเป็นห่วง แล้วพอยอนซูเห็นอุงนอนคิ้วขมวด เธอก็เลยเอามือไปแตะเพื่อที่จะคลายให้กับเขา แต่ยังไม่ทันจะได้ไปไหนก็ถูกอุงจับมือเอาไว้ซะก่อน จนพอบ่ายที่เริ่มถ่ายทำยอนซูก็สติไม่อยู่กับเนื้อกับตัว เพราะว่าเอาแต่คิดถึงเรื่องของอุง แล้วแชรันก็พายอนซูมาที่เนินเขาหลังหมู่บ้าน เพื่อถ่ายทำสัมภาษณ์ครั้งสุดท้ายของทริปนี้ แต่ยังไม่ทันจะได้ถ่าย แบตกล้องก็มาหมดซะก่อน แชรันก็เลยขอตัวลงไปเปลี่ยนแบตทิ้งให้ยอนซูอยู่คนเดียว แล้วฝนก็เทลงมาอย่างหนัก จนยอนซูนึกถึงเรื่องในอดีต แล้วจู่ๆก็มีคนถือร่มเดินขึ้นมาบนเขา ซึ่งเขาก็คืออุงนั่นเอง เขาเอาแต่พูดว่าไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงมายืนอยู่ต่อหน้ายอนซูอีกแล้ว ถึงจะเบื่อแต่ก็เป็นเธออีกแล้วล่ะ ทำเอายอนซูหงุดหงิด และกำลังจะเดินตากฝนหนีไป แต่จู่ๆอุงก็มายืนขวางหน้าและยื่นร่มให้กับยอนซู แล้วเธอก็เลยพูดขึ้นมาว่า ฉันควรจะเดินผ่านไปหรือควรจะยืนอยู่ตรงนี้ดี แต่ยังไม่ทันจะได้คำตอบ อุงก็คว้าตัวยอนซูเข้าไปจูบท่ามกลางสายฝนที่ร่วงลงมาไม่ขาดสาย